สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันแล้วกับผม F P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม The King of Fighter Star อ่าก็เคียวมาเลยนะ รับด้วยครูปรับในตระกูลก็คือฮิโอรินะ อ่า <laughs> ฮิโอริมา มาเจอนะ คือยังไงอ่ะสามพระเอก สี่พระเอกสามพระเอก มันต้องมานะ มันต้องมีแบบเดียวกันนะ volume เก้าผมว่ามันน่าจะสุดแล้วแหละเต็ม volume เก้าต่อไปมันคงจะเป็นนะคอลัมโบแหละ ไม่อยากจะดองบี้มากกว่านี้แล้วแสนแล้วเนี่ยติดแสนแสนสี่พันแล้ว โอ้ย ต่อไปก็รอก็ถึงแสนสองแน่ต่อไปเอาสิ้นสุดการเวลาแล้วเว้ย ช่างมัน มาครับมาใช้ตัวก่อนเดี๋ยวขอขอใช้ก่อนใช้ตัวไปส่งฟรีก่อน ได้อะไรมาบ้าง <laughs> ผู้พัน มีอยู่สี่พันนะผมอยากเอาสี่พันเนี่ยไปสุ่มปกติ เหมือนเดิม คราวก่อนพัดน้องอลิสาไป อิสราอิสราอลิสาอิสรา พัดน้องอิสราไป มาดูนี่ก่อนอ๋อตัวนี้มาด้วยรุ่นแปดโอ้เก้าแปดได้เหรอ โอ้แปดเก้าเก้าแปดโอ้ย นี่ใช้ตัว ผมอยากได้อยากได้นี่นี่นะอ่าเชอมี่อ่ะเออเชอมี่มากกว่า โอจิเชอมี่ อืม เดี๋ยวไปดูตัวละครหน่อย เอามาแพ็กเกจ UE มาได้เหรอ อืม สองพันสามกุซาหินี่ก็โอเคนะเล่นมัน ส่วน ไอ้ เอ็กซ์ สาม นี่ก็มันนะปล่อยพลังอย่างเดียวอ่ะ อืม กากิ เซกิ อืมไม่อยากมี skill แล้วนี่ skill ไปอีกดีกว่า เดี๋ยวพอผม พอผมมาเล่นแล้วอ่าว่าเออพี่ทิ้งไปอีกพี่ทิ้งไปนานอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น ถ้าไม่ตายใส่ได้หมดนะ เออจะมา skill หน่อย skill กันหน่อย อ่า skill หน่อย skill แรก อืม อืมติดมึนเหรอ อ๋อมันไม่ติดไม่ติดสถานะไฟเหรอเฮ้ย ไม่ติดเผาไหม้เว้ย ไม่ติดเผาไหม้จะจะเป็นจะเป็นเคียวได้ไงอ่ะ อันนี้ของท่าที่สามเลย คิว มีข้างบนด้วยอ๋อสัญลักษณ์ตระกูล อืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ มีท่าไม่ตายแล้ว ผมชอบเคียวชุดสามมากกว่าเคียว ชุดสีขาวอ่ะเออ ชุดสามชุดสีขาวอ่ะที่ท่าของเขาใช่ไหมท่าแจกใช่ไหม หนึ่งพลังก่อนครับสมาธิ เข้ามา เตะเตะอ่ะ ลอยกลางอากาศ ว่าอืมก็ได้จะคิดแต่ก่อน มันไม่ยอมโชว์มารู้สึกว่าจะจืดๆไปนะ เฉยๆไป
こいつは燃えるぜ。
<laughs> มาซ้ำมาซากมาเยอะจริงๆตัวก่อนตัวก่อนตัวก่อน อยากได้อะไรใหม่ๆมั่งอ่ะ อืม อืม ไม่มีอะไร เงียบกริบนึกว่าจะมาตัวมั่ง แตกไหม อืม ยังไม่แดง โอ้เงียบ เงียบจัด เป็นอะไรที่ว่า ไม่น่าลุ้นเลย มาครับสี่พันเก้าพันไป คือถ้าได้ตัวเข้ามาผมก็เฉยๆไม่อยากจะปั้นนะ สีแดงสีแดงสายหมัดผมมีนั่นได้ไง มันสิบเสียสิบเจ็ดอะ <laughs> สิบเจ็ดสิบไอ้สิบไฟเตอร์อะ อ่าเคมมี่อะเออ เคมมี่ก็เล่นมันอยู่นะบอกตรง แต่แต่ไม่อยากดู ไกลไป อืม ลูคัส เหมือนเดิมดูเลดดูเลดใส่หมัดหมัดแดง จิ้ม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  ข้างหลังมันตัวก๊อปปี้ ผู้ชายสองพัน สาม ก็ไม่ได้หายไปไหนนะมันก็ทำช่องผมเรื่อยๆตามอารมณ์ผมอะ อืม ดูหน่อย
小さいからって甘く見たら痛い目に遭うよ。
เออให้ที่โอกาส แมวไหนร้องวะ ช่างมันใช่แมวเรา สองพันสองนะเอา แจกน้อยเกินแต่ก่อนแจก เจ็ดพันนะเจ็ดพันนี่พอสุ่มเลยพอโอเคเลย พอดูได้พอสี่พันนี่มันอะไรมันก็ไม่รู้ ไม่มีอะไรน่าลุ้นอ่ะ จบนิ่งกริบ เหลือเท่าไหร่ อ่ะ ออกมั่งก็ได้ ออกมั่งก็ได้ ไม่รู้แหละ แต่ว่าที่นี่คอลัมโบแล้วกัน เฮ้ย เอ้า เอ้า เป็นใคร สามตัวละครนี้เป็นใคร เคียวนะ
全ては虚像に過ぎない。
โอเคได้ครับลองต่อนี้
お前ら人間の築き上げたものなんてのはな。そうだろ。失せろ。
ไปช่องตัวของว่างฮะ เออแล้วผม ผมตันแล้วไง ไอ้นี่น่ะ โอ้ย อืม ความหมายคือตันเนี่ย กูจะเอาไปทำอะไรอ่ะ พอครับ พอพอพอ พอพอพอ อืม อย่าไปเสี่ยงกับมันเลย มิวนี้ไม่ช่วยอะไรเลย ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ผมก็เพ้วไปเพ้วแบบเสียวๆนะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจช่องผม ช่วงนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ช่วงคอนโบแล้วกัน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย